พาวาดกุ้งกันนะคะ ก่อนอื่นวาดฝั่งซ้ายแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ตัว S นะ วงล้อมรอบนะคะ แล้วเราก็เลือก copy and paste มันจะโผล่ขึ้นมาอีก layer นึง เสร็จแล้วไปที่ลูกศรนะ กลับด้านนะคะ แล้วก็หมุนหมุนนิดหน่อยนะให้ฝั่งขวานะคะเสร็จแล้วเราค่อยเติมรายละเอียดอื่นๆ
แล้วก็มา เสร็จ
การเติมตาและเติมหัวกุ้งนะคะ มันเยิ้มๆก็น่าจะดีนะ เติมตัวเติมหางเข้าไปนะคะแล้วก็ขีดขีดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องรายละเอียดเยอะเนาะเราวาดการ์ตูน
แล้วกรึบเข้าด้วยกันเนาะเสร็จแล้วนะคะ จัดตรงกลางนิดนึงเปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็วาดกรามค่ะ เหมือนเดิมเลยนะ ฝั่งขวาเรา duplicate layer กลับด้านหมุนนิดนึงไปฝั่งซ้ายค่ะ จุดเขียวๆนั่นก็คือการหมุนนะเห็นไหมนะคะ เราจะได้กรามทั้งสองข้างพอเรียบร้อยแล้วนะคะกรึบทั้งหมดเข้าด้วยกัน เปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตั้ง layer เส้นให้เป็น reference ด้วยเนาะแล้วลากสีมาลงเลย
แต่นิดนึงเวลาที่เราใช้สีส้มเป็นสีพื้นอะเราอยากจะลงแสงลงเงาใช่ไหมสีมันจะโดดโดดแปลกๆ เพราะว่าเราใช้ขาวดำเนาะเอ่อเวลาเราใช้ soft light นะคะ เราก็เปลี่ยนไปใช้ normal ธรรมดาแล้วเราไปปรับ opacity เส้นเอานะคะ ทั้งสีขาวสีดำเลย มันก็จะสีไม่แปลกค่ะทุกคน ลงแสงลงเงาแยก layer แบบนี้อย่าลืมกด clipping mask ด้วยนะคะ
สนใจคอร์สสนใจบลัชทัก